สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกับช่อง J-Next New World นะครับ วันนี้ผมจะรีวิว deck สีขาวภาค Double drive เป็น deck กอเรชีพครับ กับสไตล์บูมเลโอ
อืม
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวแรกที่ผมได้ดูคือ กอเรชีพครับ ผมใส่3ใบครับตัวนี้เป็นตัวหลักของ deck เป็นใจกลางของ deck ครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมาก ความสามารถของมันก็คือเมื่อโจมตีสามารถ seal ได้ แล้วก็เทคหลักของมันเลย เราสามารถโม่ deck 6ใบ เพื่อจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนั้นได้ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ
แล้วเป็นตัวที่เก่งมากครับนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ระหว่าง seal จะไม่รับผลของคู่แข่งด้วย ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยยืนได้นาน แต่จุดอ่อนของตัวนี้คือเมื่อเราโจมตีแล้วโดน แฟดกลับทำให้ตาย มันจะตายง่ายมาก
ใช่ครับอย่างเช่นแฟลชของสีม่วงหรือแฟลชของสีแดง
ใช่ครับ แต่ถ้า turn ตรงข้ามตัวนี้จะไม่เป็นไรนะครับ มี shield อยู่ ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปก็ไซบูมเรโอครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบบุกได้ดีมากครับ เพราะสามารถตีได้หลายครั้ง แล้วก็มี ultra shield ถึง4 สีนะครับ ม่วงเขียวขาวเหลือง แต่เสียดายไม่มีสีแดง มันเลยค่อนข้างบางหน่อย เพราะสีแดงเป็นสีที่ทำลายได้แรงมาก
ตัวต่อไปครับ
เป็นตัวครับ ตัวนี้ขับไม่ได้ครับ ตัวที่ ทำให้สีขาวนั้นแข็งแกร่งมากๆอวารันไบซันครับ ตัวนี้ ข้อดีคือทำให้ turn คู่แข่งเราจะได้ shield ครับ คู่แข่งจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ แล้วก็เมื่อเข้าสนามจะสามารถเตะใต้ deck ได้หนึ่งตัว เป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับ มีถึง2 gem แล้วพลังถึง22,000อาจจะลำบากหน่อยถ้าเจอ deck พวกทำลาย burst เยอะๆครับ
ครับผมแล้วตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างเก่งครับ แมมโมอิติสตอนนี้ใส่2ใบครับ เพราะว่า cost ค่อนข้างเยอะแล้วเรียกค่อนข้างยากเงื่อนไข การเรียกค่อนข้างยากด้วยครับถ้าเรียกตอนฝ่ายตรงข้ามมือน้อยมันดูจะไม่คุ้มครับ เอาไว้เรียกตอนมือเยอะสัก5ใบขึ้นไปนี่ค่อนข้างคุ้มเลยครับ เพราะว่าเมื่อลงมาจะได้ call 1เมตรตอนครับเมื่อมือแข่ง1ใบครับ
อืม
โดยเฉพาะพวกสีแดงหรือสีม่วงครับ ที่เน้นจั่วเยอะจะเพิ่ม call ได้ดีมากครับโดยเฉพาะสีขาวที่ call น้อยอยู่แล้วทำให้เล่นง่ายขึ้นมาก2ใบครับ เปลี่ยน ตัวต่อมาเป็น ไดโนเสาร์จักรกลเทอร์โบเล็กครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดเกมของสีขาวมี ที่น่าจะมีแค่ตัวเดียวครับ deck ผม หาได้แค่นี้
โอเคครับ
Flash Accel ของตัวนี้ครับ cost 6ลดได้3นำสปิริตแข่งตัวไว้บนสุดหรือใต้สุดของ deck ก็ได้ เอาไว้ป้องกันครับ พวกตัวแรงๆตีมา ครับอีก skill หนึ่งเป็นเลเวล2และ3ครับ อยู่บนสนาม battle step ของเรา นำสปิริตเผ่าจากประเทศสีมงกุฎเมื่อสปิริตเผ่าจากประเทศสีมงกุฎเราโจมตีนำสปิริตแข่งหนึ่งตัวไว้ top deck ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าคู่แข่งจะได้ไม่มีบล็อก
อืม
ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ตัวต่อมาเป็นตัว เสริมครับกอเลชิปโหมดมนุษย์จักรกลเอาไว้กันเมื่อกอเลชิปเราตายครับเราสามารถเรียกตัวนี้ได้เลย ส่วนเลเวล2 skill นี้ สปิริตที่สปิริตคู่แข่งที่ BP ไม่เกิน15,000ต้องตีมาที่ตัวนี้ ก็ตัวนี้มีพลังมากกว่า15,000เลยน่าจะเลยบล็อกได้
ก็ถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะฮะ
ครับอันนี้เป็นตัวที่เพิ่งเอาเข้า deck ครับ ฐานจากคนระดับที่8คิงชีต้า
อืม
อันนี้ เอฟเฟกต์มันค่อนข้างดีครับ เมื่อถูกทิ้งจาก deck โดยกอริชิปมันสามารถเรียกได้เลย และเอฟเฟกต์หนึ่ง burst เมื่อคู่แข่งโจมตี เราก็สามารถเรียกได้เลย skill นี้เก่งมาก skill level 3แล้วป้องกัน เมื่อจบการต่อสู้ส่ง life 1เม็ดคู่แข่ง ลง reserve แล้วก็ฟื้นสภาพ
โอ้โห
มาตอนที่เผลอก็ได้ครับ
ครับ
ต่อไปเป็นพวก
ต่อไปต่อไป
คอร์สประมาณ4นะครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวแรกครับกอเลสแลคคูนตัวนี้น่าจะรู้ๆทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถExcel
อ่า
Main เปิด3เอา Brave กับ สปิริตเผ่าจากประเทศขึ้นมือได้อีก skill หนึ่งก็คือเรียกก็เรียก Imagine Brave ได้ฟรีๆ
ใช่ครับตัวต่อไปนะฮะ ตัวเล็ก
ต่อไปเป็นตัวนี้โคตรเก่งนะครับ
นี่
ชิฟโฟลาแบร์
กันเบรฟได้
ถ้าเลือก Brave 2ตัวไม่ต้องตีครับโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้เก่งมาก
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ ฟ็อกโอ้โหตัวนี้เก่งมากครับเมื่อมันจะได้เปรียบมากถ้าเรามีสปิริตเยอะๆเมื่อโจมตีป้องกันจะนอนตามจำนวนสปิริตเราที่มีครับ
โอ้โห
แล้วเมื่อจบ turn จะลุกได้ด้วยทั้งหมดเลย
เสริมการป้องกันแล้วก็การโจมตีทีเดียว
แต่ข้อเสียการนี้คือพลังมันน้อยไปหน่อยแค่นั้นเองครับ
ใช่ ตายง่าย
อีกตัวหนึ่งก็คือการ์ด Excel ป้องกันครับ ตัวนี้ง่ายมากครับคอร์ส5เราได้
สี่ขึ้นเออสี่ขึ้นตีเข้าไรไม่ได้
2 สปิริตเขา4ขึ้นไปทำเสียหายอะไรไม่ได้ครับ
ไปกันได้
เรามาดูส่วนของการ์ด Brave กันบ้างครับ การ์ด Brave ใบแรกของผมคือ เทมาคีครับใส่3ใบตัวนี้เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งนะครับเพราะว่าสามารถ ทำลาย burst ได้แล้วก็ยิงเลียยิง สปิริตของแข่งได้ครับ สปิริตสีขาว ตัวนี้นะครับมันสามารถเล่นกับ combo ได้หลายตัวนะครับโดยเฉพาะไซบูมเรโอครับไซบูมเรโอนี้มันสามารถตีได้เรื่อยๆครับมันก็จะสามารถยิงได้เรื่อยๆไม่ว่าเทว่าด้วยความสามารถของเทมาคีทำลายตัวที่ BP ไม่เกินตัวนี้ครับ ถ้ารวมไซบูมเรโอที่ BP 20,000 กว่าบวกกับ 5,000 เป็นเกือบ 30,000ครับสามารถทำลายได้แทบทุกตัวเลยครับ
ถือว่าเก่งทีเดียว
แล้วก็ตีได้หลายครั้งก็ค่อนข้างเก่งครับ
แถมมียิง burst ด้วย
ใช่ครับ
ตัวต่อไปฮะ
ตัวต่อไปเลย ตัวนี้เป็นตัวรองของ deck นี้ครับ เทพมันมิดริว ตัวนี้ค่อนข้างเก่งครับเพราะตีปุ๊บ ไม่สามารถป้องกันได้ครับ สปิริตที่ไม่ได้รวมร่างจะป้องกันไม่ได้แล้วก็สปิริตเลเวล1 2ป้องกันไม่ได้เอาไว้ใช้ต้นเกมได้ค่อนข้างดีครับ ตีปุ๊บบล็อกไม่ได้ก็2 gem 2 gem เรื่อยๆครับ
แล้วก็ไว้บวกกอนเลชิปไม่ขึ้น
ใช่ครับเมื่อเผื่อกอริชิไม่ขึ้นก็เล่นตัวนี้แทนได้
ใช่ตัวต่อไปฮะ
ต่อไปเป็นเทพมันเครื่องกลครับอันนี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่ามันขาดแคลนเพราะมันเหลือ
ทีมเหลือทีมเหลือ
มันก็เป็นความสามารถกลางๆครับทั่วไปไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก
โอเค
เมื่อตีป้องกันตัวหนึ่งแล้วก็ทำลายตัวไม่เกิน 5,000 ได้ด้วย
ต่อไปครับ
เรามาดูส่วนของ magic กันบ้างครับ magic ของ deck นี้ผมใส่เป็นพวกเน้นป้องกันครับ ใบแรกครับเอมเบอร์บาเรีย เมื่อใช้การนี้ครับเสื่อมสภาพของแข่งสองตัวครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่ง ถ้าเรามี gem ขาวอยู่ life จะไม่ได้ความเสียหายจากสปิริตเขาสีขึ้นไปด้วย
ก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับสนามสีขาวต้องมีหรือถึกทนอยู่นาน
ต่อไปฮะการป้องกัน
ต่อไปครับ ดิมบาเรียใบนี้ ค่อนข้างเก่งครับ แต่ว่าเรามีเงื่อนไขยากครับ
ต้องมีเบฟ
ต้องมี Brave หนึ่งใบ รวมร่างกับสปิริตสองตัว
ก็คือต้องมี Imagine Brave
ใช่ครับ แล้วก็ ผลของมันคือนำสปิริตแข่งตัวขึ้นไปได้ แล้วก็ ในที่จะไม่เสีย life ด้วย
ครับผมตัวต่อไปฮะ
ใบนี้เป็น
เมจิกใบสุดท้ายแล้ว
เรียกทิบาเรียครับใบนี้
กันสีแดงได้
เอาไว้กันพวกยิง life ครับ แล้วก็จะไป attack step ทันทีได้ด้วย ค่อนข้างได้ดี ค่อนข้างเล่นได้ดีครับสำหรับพวกเจอสายยิง life ไม่ว่าจะเป็นพวกไทเกอร์อย่างนี้ครับ
ต่อไปครับ
สามใบสุดท้ายครับเป็น
เล็กซัส
Nexus ครับผมใส่แค่3ใบครับ กำแพงเมืองปราสาทวอชิปใบนี้ค่อนข้างเสริมกอริชิปได้ดีนะครับ
อืม
เพราะว่า เมื่อ deck เราถูกทิ้งจากกอริชิปเราสามารถเรียกสปิริตหนึ่งตัวจากที่ทิ้งได้
อืม
แล้วอีก skill หนึ่งเป็น skill จั่ว
โห
เมื่อจบ Attack Step แล้วจะสามารถเข้า draw step ได้เลยครับ
ไหน
ค่อนข้างดีนะครับ
ไหนไหนก็จบแล้วครับขอดูแบบ key spirit สักหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นตัวไหนกันของ deck นี้
คิดว่านี้ครับ ผมจะเล่นอะไร3ตัวนะครับ คือมีตัวนี้ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ถ้า3ตัวนี้ยืนอยู่ในสนามค่อนข้าง
ไร้เทียมทานไร้เทียมทานเลย
ไร้เทียมทานครับโอ้โห แล้วก็ถ้ามี Imagine Base ก็ตีได้ค่อนข้างแรงมากครับ เพราะว่ามีหลาย gem สไตล์มูเรลสามารถบวก gem ได้ครับ skill level 3แล้วก็ skill ของคาริชิตีไม่สามารถบล็อกได้ครับ ค่อนข้างโหดเลยแต่ว่ามันเล่นค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันเป็นคอร์ส8กับคอร์ส6
ใช่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับแค่นี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม